น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
ท่านนัก golf ครับ drill ฝึก golf ที่บ้านนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัตต์นะครับ กล่องลูก golf ช่วยเราได้มากนะครับ อันนี้คือกล่องลูก golf เปล่าๆนะฮะ ลูก golf สามลูกเอาออกไปนะครับ แล้วเอากล่องลูก golf เนี่ยมาช่วยฝึกในการพัตต์ มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ แน่นอนพัตเตอร์เราต้องการความแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้กล่องลูก golf นี่แหละเป็นตัวช่วยบอกว่าหน้าไม้เราปิดหรือเปิด กล้องมุมนี้จะชัดมากนะครับ ถ้าหน้าไม้เราเปิดนะครับ หรือว่าปลายไม้เข้าก่อน เวลาเราพัตต์โดนกล่องลูก golf เนี่ย กล่องลูก golf ก็จะออกไปทางขวานะครับ แต่ถ้าเราหน้าไม้ปิดเข้ามานะครับ ลักษณะนี้ปุ๊บ กล่องลูก golf ก็จะไปทางซ้ายนะครับ ถ้าหน้าไม้เราปิดเข้ามาปลายไม้เราจะเข้าก่อน ถ้าหน้าไม้เราเปิดนะครับ เนี่ยคอไม้มันจะเข้าก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการปล่อยลูก golf ออกไปให้ตรงๆนะครับ เราต้องการปล่อยลูก golf ออกไปให้ตรงๆ ลักษณะนี้อ่ะลูกลูกนี้สังเกตชัดเจนเลยนะครับ ลูกมันจะกล่องมันจะพุ่งไปทางซ้ายเล็กน้อย แปลว่าหน้าพัตเตอร์ผมเข้ามาปิดนิดนึงนะครับ ลองดูครับเราต้องการให้กล่องพัตเตอร์ กล่องลูก golf พุ่งออกไปตรงๆ อันนี้ลูกอันนี้เห็นไหมฮะ กล่องพุ่งออกไปทางขวา แปลว่าหน้าไม้ผมเปิดนะครับ คอไม้ผมเข้าก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดตัวผมเองยังไม่ได้ตี golf นานนะครับ เป็นเดือนเลยเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ พยายามฝึกให้มันตรง อ่า ดีขึ้นนะครับ ออกไปตรงๆก่อนแล้วค่อยแถออกไปทางด้านขวาเล็กน้อยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ทำแบบนี้ที่บ้าน พัตต์ให้มันโดนกลางหน้าไม้ ให้มัน ให้หน้าไม้ทั้งปลายทั้งโคนมันเข้าพร้อมๆกัน แบบนี้สามารถหา feedback ได้นะครับ ขนาดตัวผมเองยังมีอาการปิดๆเปิดๆบ้างอยู่เลย ต้องซ้อมเยอะๆนิดนึงนะครับ พอยิ่งซ้อมเยอะคุณก็จะมีเขาเรียกว่าทักษะที่ดีขึ้น อ่ะลูกนี้ดีเห็นไหมฮะ ลูกออกไปตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านพยายามหาอะไรฝึกนะครับ ลองฝึกดู อันนี้ก็สามารถเป็น drill drill หนึ่งที่ฝึกทำให้ดูได้ว่าหน้าไม้เรา square หรือเปล่านะครับ ในการเข้าลูกนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ แล้วก็หวังว่าพอสนาม golf เปิดแล้วทุกคนจะพัตต์ golf ได้ตรงมากขึ้นครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ